นี้เราจะทำห่อหมกแมงกิ๊ซอน วัตถุดิบก็มีมะพร้าวขูดนะคะ นางเอกก็คือแมงกิ๊ซอนเนี่ยค่ะ แล้วก็ใบตองนะคะ คั้นน้ำกะทิแล้วนะคะ อันนี้เราทำกินเองนะคะในบ้าน
อืมแต่
ก็จะไม่ใส่ถุงมือนะคะ อันนี้มือเราก็ล้างสะอาดแล้ว เอาแต่หัวกะทิมันๆเลยค่ะ ข้นๆ ตำเครื่องแกงนะคะ คือกระชาย ใส่เลยค่ะ นี่เรามาทำครัวนอกบ้านนะคะ
ก่อนยาย
แล้วเสร็จแล้วก็ใส่พริกแกงค่ะ
ชอบทำห่อหมกเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยจะทำเท่าไหร่
อันนี้พริกแกงเผ็ดใช่ไหมยาย
ใช่
แล้วก็คนนะคะ ตีให้พริกแกงละลาย ให้เข้ากับ ละลายให้เข้ากับน้ำกะทิ
เป็นไง
เป็นยังไง
ก็พอดีแต่ถ้าใส่อันนี้ไปมันจะจืดหรือเปล่า
คราวนี้นางเอกของงานเรานะคะ คือแมงกะชอนค่ะ
ช้อน
ลงไปเลย วันนี้ห่อหมกแมงกะชอนนะคะ คนค่ะ คน ใครไม่เคยกินก็ลองเอาไปทำได้นะคะ สูตรนี้อร่อย อร่อยเด็ด
ยังไม่ใส่เผ็ด เพิ่มอีกสักหน่อย
แล้วความเผ็ดนี่ปรับได้ตามเราชอบนะคะ
อ่า
เราชอบเผ็ดเราก็ใส่เผ็ด แล้วก็ใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่2ฟองนะคะ ไข่ไก่เบอร์1แล้วแต่ว่าจะใส่เบอร์อะไรนะคะ ใส่มากใส่น้อยคือให้ไข่เนี่ยมันเกาะกะทิ เข้ากับตัวแมงกะชอนค่ะ มันจะได้ข้นๆนะคะ อันนี้เราก็จะปรุงรสด้วยเกลือ ผงนัวนะคะ ใส่น้ำปลาไหมยาย
จะใส่ยังไง เดี๋ยวเอาแป้งมาใส่สักหน่อย
ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่แป้งมันนะคะ อันนี้เราก็ ใส่ใบแมงลักนะคะ ห่อหมกนี่ออกจะสไตล์คนภาคกลางนะคะ แต่ว่าเราใส่ใบแมงลักก็จะเหมือนคนอีสานก็เป็นลูกผสมค่ะ ก็จะใส่แป้งมันนะคะ คนค่ะทีนี้ ให้แป้งมันเข้ากัน
แล้วก็เขาก็จะห่อใส่ ถ้าบางคนเขาชอบเขาก็ใส่ใบยอใบอย่างเนี้ย
อ๋อใส่ใบยอ ยายเอาไหมใบยอ
มันมีไหมแถวนี้
มีที่บ้านหนูมี เอาไหม เดี๋ยวรอใบยออีกสักหน่อย
ยังไง
มันไม่ว่าไงหรอกมันไม่ตกหรอก
อันนี้คือวิธีการ
ถ้ามันตกลงไปยายจะว่ายังไง
เราไม่มีแดดนะคะ เราก็จะใช้วิธี
ยายจะมั่นใจได้ยังไง
ลนนะคะ ลนใบตอง
เห็นเขาย้ายออกแล้วไปหมดแล้วมันยังไงไม่รู้ใจเศร้าเลยเงียบเหงา เคยอยู่ด้วยกัน
โอ้
นี่แหละยายชีวิต
เพียงฝัน
มันต้อง มีการ พลัดพราก
เพิ่งรู้ว่าเนี่ยห่อหมกกีซอนเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ใช่หนูก็เพิ่งเคยเห็น
ยาย เนี่ย
แล้วจะอร่อยแค่ไหนต้องรอชิมฝีมือยาย
ยายก็เข้าใจทำ
ยายว่ากะทิไม่ นะฮะมัน หอมมันเข้ามา
ห่อเหมือนข้าวหมาก
เออหอมมันเข้ามา ให้ทำกระทง
ลองก้น ลองตรงใบตองด้วยใบยอ แล้วก็ตัก เครื่องของเราใส่ไปนะคะ ก็คือแมงกะชอน แมงจี้ซอนเรานี่เอง เสร็จแล้ว1หมกนะคะ
แล้วหนึ่งหมกนะคะ
หมกต่อไป
ไป
ใบยอนะคะ วางรองเลย
จะเอาน้ำปลามาใส่โจบอกว่าพอละชิม
โจชิมอร่อยแล้ว
แม่ก็ว่าจะถามเองนั่นแหละ
โอ้ยไม่หายจน นานแล้วล่ะ
แม่จะเอาไปไหนล่ะ
ห่อหมกแมงกะชอน หน้าตาของห่อหมกแมงกะชอนนะคะ